ฮ้องเพลง
โอ้เพลงอ่ะ
ฮ้องนะ
อ่าฮะ
เฮ็ดหยังซะ
ย่านเสือ
เสืออยู่ไส
เสืออยู่ป่า
เอ้า อันนี้เราอยู่เรือนสิมีเสือไส
เสือไปป่า
บ่ อยู่บ่อนใด
เสืออยู่ป่า
บ่อนใดป่า บ่อนไร่พู้นบ่
คนไทย
เสือตัวใหญ่บ่
เสือตัวน้อยมันกัดตา
ตาไผ
ตางู
ตาลุง ลุงบ่ได้อยู่ป่า ลุงอยู่บ้าน สิไปกัดได้ใด
ตางูกัดงู
กัดงูบ่ เออ งูใหญ่บ่ เสือ เอ้ย เสือ แมวเดะซะ แมวอยู่ทางหลังห้องเดะ แมวเห็นบ่
แมวฟัง
ไส
แมว
แมวอยู่ไส
แมวจะดึงห้อง
แมวอยู่เทิงห้องบ่
ถึงห้องงู
เทิงห้องลุง
แมวช่องห้อง
แมว แมวกัด กัดตาใหญ่